สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับไทยแอดมึนตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าแอดมึนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะไหลนะครับไอโรดตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะก็กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในสปปลาวนะครับเกี่ยวกับคอนเทนต์นะครับ fake news ในประเทศไทยเกี่ยวกับน่าจะเป็นคนลาวส่วนใหญ่เข้ามาทำแต่คนลาวเขาไม่รู้เขานึกว่าคนไทยทำครับเพื่อนๆกรณีที่บอกว่าอุ้ยเนี่ยตอนนี้นะลาวไม่มีคนไทยไปเที่ยวเงียบนะคนลาวคิดถึงคนไทย <laughs> คือเขาจะบอกว่ามันไม่จริงนะครับคนลาวไม่ได้คิดถึงพวกเรานะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับเพื่อนอ่ะช่างหัวมันไม่สนใจในเนื้อหาและรายละเอียดนะครับแต่อยากจะมาเล่าเปรยๆให้ฟังว่าไอ้นี่คือสาเหตุที่มาของคอมเมนต์นะครับเช่นเคยครับเพื่อนฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยจริงนะครับลบทุกคอมเมนต์ส่วนสายจิกกัดนะครับแอดมินก็จะเอาหูไปนาเอาตาไปไล่คิดซะว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรตาป้นอ่าเท้าความอีกนิดนึงนะครับชาวลาวที่มาสร้างคอนเทนต์เหล่านี้ไม่รู้ว่าเขารับงานมาจากรัฐบาลลาวหรือเปล่านะครับเพื่อหลอกล่อให้คนไทยสงสารเห็นใจครับจะได้ไปเที่ยวลาวเอาเงินไปทิ้งที่บ้านเขาเมืองเขานะครับแต่สื่อในลาวเนี่ยเขาบอกประชาชนของเขาว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะเลยนะครับดูจากภาพก็รู้ครับเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหเฉพาะเอ่อเขาเรียกว่าสถานีที่เวียงจันทร์เนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวเดินกันเพียบเลยนะครับดังนั้นก็แสดงว่าไอ้คอนเทนต์เหล่านั้นเป็นไงครับเพื่อนๆอ๋อมาหาเรื่องให้คนลาวมาเกลียดประเทศไทยมาเกลียดคนไทยนะครับแหมไอ้พวก fake news ชาวลาวทั้งหลายนะครับที่มาคอยทำให้คนไทยเห็นอกเห็นใจสงสารบอกก่อนนะครับเพื่อนถ้าไอ้พวก creator ชาวลาวมันไม่มาสร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับประเทศลาวคนไทยก็ไม่รู้เรื่องข่าวสารบ้านเมืองอะไรลาวหรอกนะครับและคนไทยก็ไม่รู้ว่าไอ้ข่าวเนี่ยมันเป็นข่าวจริงหรือ fake news ส่วนใหญ่นะครับคนที่ทำคอนเทนต์เหล่านี้คือคนลาวพูดภาษาไทยและไอ้พวกที่ไปคอมเมนต์ด้วยภาษาไทยเกินครึ่งนะครับก็คือชาวลาวเขาเพื่อนๆไปดูถูกเขาเขาไม่รู้เขาก็นึกว่าคนไทยไปดูถูกเขาหารู้ไหมคนไทยไม่รู้เรื่อง <laughs> น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดตาโปนอ่าแล้วก็บอกชาวลาวเลยนะครับคนไทยอ่ะเขาไม่ไปเหยียบลาวหรอกนะครับไอ้ที่ไปเที่ยวลาวเนี่ยนะครับที่อ้างว่าเป็นคนไทยเนี่ยไอ้พวกนี้เป็นลูกหลานชาวลาวที่อพยพเข้ามาดังนั้นนะครับคุณจะด่าจะว่าคุณจะรีดไถก็ช่างเรื่องของมันเถอะนะครับ <laughs> อยากโง่ไปให้เขารีดไถก็สมน้ำหน้ามันเป็นอะไรไปล่ะครับเพื่อนๆโอ้ประสาทกูจะเสียนะครับไอ้โรดตาโปนความคิดเห็นที่หนึ่งสปปลาวมีนักท่องเที่ยวหลายแต่คนไทยชอบสร้าง fake news หาว่าคนลาวคิดถึง เฮ้ย บอกก่อนนะครับไม่ใช่คนไทยนะครับสร้างคอนเทนต์เหล่านั้นน่ะส่วนใหญ่เป็นชาวลาวทั้งนั้นเลยนะครับโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับไอ้โรดตาโปนพึงสังวรเลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยเคยรับผู้อพยพเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังรับอยู่มาในรูปแบบแรงงานแล้วก็มาเอาผัวคนไทยและเมื่อ สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับช่วงที่บ้านแตกสลายขาดเนี่ยก็ชาวลาวเนี่ยอพยพมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหไอ้งามไส้แหมและคนเหล่านั้นนะครับแหมต้องบอกก่อนนะครับปลูกฝังลูกหลานว่าตัวเองเป็นคนลาวทั้งทั้งที่จริงๆไม่ใช่นะครับไอ้คำว่าลาวเนี่ยมันเพิ่งมีมาเมื่อไม่นานมานี้เองเมื่อฝรั่งเศสมาปกครองนะครับในอดีตก็เป็นชาวเสียมชาวสยามเนี่ยนะครับแต่ทุกวันนี้สายสัมพันธ์มันขาดเพราะอะไรล่ะครับอ้าวก็แหม ก็พี่ภาครัฐนะเล่นไปพาชาวแกวชาวเวียดนามอ่ะมานอนกับสาวลาวคืนส่องใสทะลวงรูมันนะทำเป็นเลิม <laughs> น้ำตากูจะร่วง
ความคิดเห็นที่สองรถไฟความเร็วสูงมีนักท่องเที่ยวเต็มทุกตู้คนไทยบ่ต้องอิจฉาเด้อ
<laughs> จะอิจฉาอะไรนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอ้าแหมให้มันลากยาวแค่ไหนมันก็ลากยาวตู้เนี่ยได้ไม่พอพันตู้หรอกนะครับเฉพาะเราเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ยนั่งเครื่องบินมาลงเนี่ยโอ้ตายแล้วนะครับไม่รู้วันหนึ่งอะแหมเป็นพันเที่ยวเลย <laughs> รถไฟมึงจะมาสักกี่ตู้กันวะโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับไอ้โรตาโปน
ความคิดเห็นที่สามไทยบ่มาคนลาวก็บ่ตาย จะมาเฮ็ดหยังขี้ค้านเว้าซอบต่อราคาถูกถูก
โอ้ยงามไส้ ต้องบอกก่อนนะครับไอ้คนที่ไปต่อราคาเนี่ยนะครับด่ามันไปเลยนะครับเพราะอะไรนะครับอ๋อก็คนไทยเขาไม่ได้ไปเที่ยวก็มีแต่ไอ้ลูกหลานลาวนั่นแหละครับแหมไปอวดร่ำอวดรวยเขาก็ขายอะไรก็ซื้อๆก็ไปเถอะนะครับมันอยากเอาเปรียบก็ให้มันเอาเปรียบไปสิเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนเอาก็คุณอยากทะลึ่งโผล่ไปเที่ยวบ้านมันบ้านมันกันดารมันก็อยากได้ตังค์ <laughs> น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรตาโปนเขาก็เตือนแล้วเตือนอีกว่าถ้าไปเที่ยวเนี่ยให้ระมัดระวังถ้าเป็นไปได้คุณก็ต้องไปซื้อในที่ที่มันมีป้ายมีราคาเป็นมาตรฐานพอคุณไปซื้อข้างนงข้างนอกคุณก็ต้องทำใจนะครับไม่ใช่คุณจะไปต่อเขาอ่ะให้เขาด่าก็ถูกแล้วนะครับแหมเพราะอะไรก็ลาวด่าลาวแค่ไอ้คนลาวถือบัตรประชาชนคนไทยเราจะไปสนใจอะไรนะครับมันอยากโพสอะไรแล้วก็ช่างหัวมันเพราะอะไรนะครับเอ้าก็มันไม่มีคนไทยหน้าไหนจะไปเที่ยวประเทศที่มันกันดารกันดารนะครับเพราะอะไรนะครับเอ้าก็บ้านเมืองเราสะอาดกินของระมัดระวังมีสุขลักษณะที่ดีครับแม้แต่คนอีสานที่เป็นคนไทยแท้ๆเขายังไม่คิดอยากจะเอาชีวิตไปเสี่ยงเลยนะครับเพราะถ้าเขาไปกินของประเทศที่มันกันดารเนี่ยตายเลยเผื่อขี้ลงขี้ไหลท้องเดิงและโรงพยาบาลก็ไม่ดี <laughs> ไม่มีคนไทยหน้าไหนไปเสี่ยงหรอกครับโอ้ก็มีแต่ลูกลาวทั้งนั้นที่ถือบัตรประชาชนคนไทยเพราะอะไรล่ะครับเอาไอ้พวกนี้จริตมันพอกันนะครับแหมธาตุเหล็กมันพอกันมันแข็งพอกันมันถึงกล้าไปเสี่ยงกินของประเทศเหล่านี้ครับ <laughs> น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาโปนดังนั้นเขารีดไถก็ช่างหัวมันเถอะนะครับโอ้ตายแล้วอย่าไปสนใจเลยนะครับความคิดเห็นที่สี่ไทยชอบพูดถึงลาวสงสัยอิสาคนลาว <laughs> เฮ้ย ไม่มีคนไทยหน้าไหนนะครับสนใจอะไรพวกคุณนะครับที่คุณเห็นคอนเทนต์หรือการพูดถึงสนทนาถึงทั้งหมดก็คือชาวลาวนะครับที่เขาเรียกลาวนอกลาวในนั่นแหละครับเพื่อนลาวนอกคืออะไรล่ะครับเอาก็ลาวที่อพยพมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วมาได้บัตรประชาชนคนไทยนะครับส่วนลาวในก็เป็นพวกแรงงานนะครับ <laughs> พอมาอยู่เมืองไทยก็มาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งวิพากษ์วิจารณ์คนลาวประเทศลาวด้วยภาษาไทยนะครับส่วนไอ้ภาครัฐลาวเป็นไงครับเพื่อนอ้อเห็นสบโอกาสนะครับเห็นช่องเห็นทางเฮ้ยสามารถปลุกระดมให้คนลาวรักชาติได้นี่หว่าเพื่อกลบเกลื่อนผลงานที่ทำผิดพลาดที่บริหารประเทศไม่ดีนะครับ <laughs> ไอ้คนลาวไม่รู้ก็นึกว่าคนไทยไปดูถูกคนลาวนะครับโอ้เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนคงไม่มีคนไทยหน้าไหนแม้แต่ชาวไทยอีสานเนี่ยเขาก็ไม่สนใจประเทศที่กันดารนะครับโน่นเขาไปทำงานเมืองนอกเมืองนาอยู่ยุโรปอยู่ออสเตรเลียอยู่อเมริกาอยู่แคนาดาโอ้ยเขาไปกันทั้งโลกแล้วโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับไอ้โรดตาโปน
ความคิดเห็นที่ห้าคนไทยว่างมากบอ วันวันชอบหมกมุ่นเรื่องของเพื่อนบ้าน
เฮ้ย ไม่มีคนไทยไปหมกมุ่นนะครับมีแต่ลาวนอกลาวในนี่แหละรวมหัวกันเนี่ยแล้วก็ด่าภาครัฐลาวด่าประเทศลาวแล้วก็บูลลี่ด้อยค่ากันเองนะครับโอ้ตายแล้วน้ำตากูจะรั่วนะครับห้วยมันสิเป็นแนวไหน
ความคิดเห็นที่หกฝากบอกพรรครัฐลาวสะพานไทยลาวปิดได้ปิดไปโลด
เฮ้ยคนไทยก็อยากให้ปิดเหมือนกันเพราะอะไรล่ะครับเอ้าเราไม่ได้ประโยชน์เลยนะครับจากแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาขนเงินขนทองส่งกลับประเทศตัวเองเนี่ยโอ้โห
เยอะแยะมากมายมหาศาลแถมยังมาแย่งการแย่งงานทำมาแย่งอาชีพโอ้สร้างความวุ่นวายปั่นป่วนทำให้เศรษฐกิจของเราไม่โตด้วยโอ้โหคนไทยเนี่ยเขาอยากให้ทุบทิ้งให้หมดเลย
ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องไปคบมาเลยเพราะอะไรนะครับเอาก็ไอ้พวกปะเนี้ยแหมมันไม่ใช่ประเทศที่เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับส่วนใหญ่เข้ามาเป็นแรงงานนะครับแล้วก็ขนเงินขนทองกลับไปเท่านั้นเองแถมยังมีหน้ามาล้างผลาญงบประมาณจากภาษีกูในการส่งลูกมาเรียนนะครับเข้ามาใช้พวกสวัสดิการอย่างโรงพยาบาลโอ้แหมไม่อยากอธิบายเลยนะครับอันนี้ก็ฝากผู้มีอำนาจไปจัดการด้วยนะครับ
ความคิดเห็นที่เจ็ดคนลาวเลิกสนใจประเทศไทยนานแล้ว
โอ้โหเลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนเพราะอะไรล่ะครับเอ้าทุกวันนี้มันยังใช้เงินบาทอยู่เลยโอ้ตายแล้วนะครับน้ำตากูจะร่วงนะครับห้วยมันสิเป็นแนวไหน
ความคิดเห็นที่ แปด คนไทยมาเที่ยวสปปลาวก็บ่เกิดประโยชน์ เพราะซอบต่อราคาจนขี้คานขาย <laughs> ก็บอกแล้ว ไม่ต้องไปขายมันเลยแล้วก็ด่าไปด้วยเพราะอะไรนะครับ เอาคนไทยเขาไม่ไปเที่ยวประเทศกันดารนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับไอ้คนที่ไปเที่ยวเนี่ยก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปลูกฝังว่าโอ้อีหลาเอ้ยแหมโตมาแล้วเนี่ยอย่าลืมไปดูนะครับบ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาก่อนอีพ่ออีแม่เคยอยู่แบบไหน <laughs> เขาถึงแห่ไปไปเที่ยวลาวนะครับโอ้ตายแล้วนะครับน้ำตากูจะรั่วนะครับดังนั้นน่ะเราก็ถือซิว่าลาวนอกเนี่ยแหมเข้าไปให้ลาวในมันด่ามันสั่งสอนถือว่าเป็นเรื่องราวของเพื่อนๆเราคนไทยอ่ะเราไม่เจือกอยู่แล้ว <laughs> แต่คนลาวอ่ะรบกวนอย่ามาพาดพิงถึงคนไทยนะครับโอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับไอ้โรดตาโป้นก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้ อี พี นี้แอดมึนกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับว่า
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
<laughs> น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรดตาโป้น